สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาแล้วค่ะท่านผู้ชมมาพบกับรายการ
ครับ
ต
ต
ต
าส
า
าสว่า
ว่าง
สว่าง
งตาสว่างมาพบกับท่านผู้ชมนะคะ
ค่ะ
เริ่มจากวันจันทร์นี้คือที่เวลาเที่ยงตรงถึงบ่ายโมงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ท่านผู้ชมที่เป็นแฟนของคุณมดแดงนะคะคุณมดแดงได้ย้ายไปอยู่วันเสาร์อาทิตย์4 โมงเย็นค่ะ
แทนเวลาเรา
ค่ะ
ยังไงก็ถ้าเป็นแฟนของคุณมดแดงก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องเพราะว่าสำหรับรายการตาสว่างของพวกเราก็มีความสนุก
ไม่แพ้
อาจ จะคนละแบบของคุณมดแดงแต่ว่าของเรามีทั้งเนื้อหาสาระตลกขบขันก็มีค่ะ
อ๋อครับ ครับโอ้โหเน้นเลยเน้นเลย
ก็ถือว่าไม่แพ้คุณมดแดงเหมือนกันยังไงก็ลองติดตามชมดูสำหรับท่านผู้ชมที่เป็นหน้าใหม่ที่ยังไม่เคยชมรายการนี้เลยก็ลองชิมดูสักนิดนึงเผื่อว่าจะถูกใจ
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะ
คุณดู
แล้วก็
ค่ะ
สดใสนะวันนี้
ฮะ
ค่ะ
แล้วก็ฝากไปทั้งภาคอีสาน20
ค่ะ
จังหวัดได้เด้อค่ะว่า
ค่ะ
ถึงรายการตาสว่างเปลี่ยนเวลาก็ช่วยบอกต่อให้น้องแน่เด้อค่ะพี่ๆค่ะสวัสดีค่
ครับ
ค่ะ
ะ
ก็พอดีวันนี้เวลาเราป้าจับฉลากรางวัลใหญ่นะ
ค่ะ อ่าอ่า ค่ะค่ะ
อืม
ก็เดี๋ยวอยากเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราเข้าข่าวเลย
ค่ะโอเคค่ะ
นะครับอยากจากที่เมื่อวานเรา3คน
ค่ะ
นะไปกับพี่ดารุณีไปแจ้งความ
ค่ะ
ในกรณีที่มีสาวคลั่งเจ้าเนี่ยนะไปด่าพี่ดารุณีในห้างใหญ่
อ่าค่ะค่ะ
สยามพารากอน
ค่ะ
นะครับเพื่อทบทวนความหลังเดี๋ยวเราเอาคลิปอันเก่ามาให้ดูคร่าวๆเพราะมันนาทีกว่าเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
มาดูคลิปกันเลยนะครับคลิปที่1ครับ
ค่ะ
เจ๊ดารุณีโดนด่ากลางห้างเนี่ยฮะ
ค่ะ
นะครับเราไปดูกันว่าเรื่องมันอะไรมันเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวมันจะมีเหตุการณ์ต่อไปที่เราจะเล่าต่อไปนะครับก็เดี๋ยวเพื่อเป็นการเท้าความบางท่านยังไม่ได้เคยเห็นคลิปจริงๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
นะครับถ้าทีมงานพร้อมเปิดเลยฮะเสียงด้วยครับ
คนนี้ ตอนนี้แน่ๆด่าในหลวงด่าในหลวงทำไมอ่ะด่าในหลวงเหรอคุณด่าในหลวงทำไม ไม่ได้ เคยได้ยิน เคยได้ยิน แล้วเวรนี้คุณเสื้อแดงไปขึ้นกันแล้ว บ้าบ้าบ้ายังไงกลับไปถึงประเทศไทยเก่งออก แม่แม่ไม่กลัวอยู่แล้ว ฉันถามแกว่าแกด่าทำไม คุณไม่ได้ยังไงไม่ด่าไม่ยังไงคุณไม่ด่า ด่าไม่เห็น นะว่าเรียกรปภที่ไหน เรียกมาเป็นทำอะไรผิดคะต้องพูดความจริงไม่ใช่ประชาชนไม่มีสิทธิ์ได้มาด่าดิคุณพูดความจริงมันไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่ยังไงล่ะไม่ใช่จะพูดใครนะ
ครับโอเค
ค่ะค่ะ
ก็จากภาพที่เห็นก็คือมีสาวไม่ทราบสติเสียหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
นะเข้ามาถึงพี่ดาปุ๊บมาด่าพี่ดาเลยบอกว่ามึงด่าในหลวงทำไมมึงด่า
ไม่
ค่ะ
ในหลวงทำไมพี่ดาก็นั่งรับประทานอาหารอยู่ดีๆก็เลยงงนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
พี่ดาก็เลยบอกว่าเพื่อต้องการไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อไป
ค่ะ อืมค่ะ
เราสามคนก็เลยนัดกับพี่ดา
ค่ะ ค่ะ
นะครับไปแจ้งความที่กองปราบ
ค่ะ ค่ะ
ที่ตรงข้ามเซ็นทรัลลาดพร้าวนั่นนะฮะ
อ่าค่ะค่ะ
ก็ พอดีกลับจากกองปราบนะครับ
ค่ะ
ก็คลิป อันใหม่มาทันทีเลยนะครับเป็นความคืบหน้าผมลงไปดูในเว็บไซต์ฮะเขาขึ้นหัวว่าสลิ่มผวาไฮโซสาวดารุณีพาตำรวจบุกพารากอนแกะรอยวงจรปิดตามหาสาวถอย
ค่ะ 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 ค่ะ
อ้างเบื้องสูงด่าคนผิด
ค่ะ
นะครับก็เราไปดูคลิปเลยฮะที่เมื่อวาน
ค่ะ
พี่ดาต้องไปแจ้งความแล้วก็ตำรวจบอกให้ไปสถานที่เกิดเหตุ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ไปเพื่อต้องการขอภาพที่บันทึกในวงจรปิดนะครับที่ห้างสยาม
ใช่ค่ะค่ะ
แต่ที่ยัง
พารากอน
ค่ะค่ะ
ไงทางเราก็ฝากไปทางสน.พื้นที่ด้วย ช่วยให้ความร่วมมือกับประชาชนด้วยนะคะว่า
เพราะว่า
ค่ะ
ในที่ผู้หญิงคนนี้เข้าไปเดินที่ห้างสยามพารากอนซึ่งเป็นห้างใหญ่แล้วมันมีกล้องวงจรปิดอยู่แล้ว
ค่ะใช่ ยังไงมันต้องมี ดิฉันว่าคงไม่ใช้กล้องยี่ห้อเอ๋อนะคะ
ที่แบบว่าไม่ทำงาน
อ่ะ
อ๋อ
ใช่
กล้องดัมมี่เหรอ
อาจจะเป็นอัมพาต
อาจจะเป็นอัมพาตนี่
ชั่วขณะ
เสียชื่อเสียงนะคะว่านี่สยามพารา
อ่า
เราไป
กอนเนี่ย
ค่ะ
ดูคลิปที่สยามพารากอนที่พี่ดาไปที่
ใช่
อ่า
เกิดเหตุนะครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
พี่ดาให้สัมภาษณ์ว่ายังไงครับ
ค่ะ
ไปดูด้วยกันเลยครับ
ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆเว็บไซต์นะคะ
ขอเสียงด้วยฮะ
ที่ได้กรุณาลงเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นฝ่ายตรงกันข้ามที่
ค่ะ
คุณหนุ่มอยู่ข้างหลัง
ตั้งใจ สร้างสถานการณ์นี้หรือเปล่านะคะเพราะว่าการที่เราเข้ามานั่งทานก๋วยเตี๋ยวเฉยๆแล้วก็เข้ามาด่าเราด้วยคำพูดที่บอกว่า ด่าพระเจ้าอยู่หัวทำไมมันเป็นคำกล่าวหานะคะเพราะคำกล่าวหาแบบนี้เนี่ย การฆ่าคนตายการทะเลาะวิวาทเนี่ยมันเป็นคดีจิ๊บจ๊อยแต่สิ่งนี้เนี่ยนะคะเป็นการทำร้ายคนคนหนึ่งเนี่ยนะคะให้ตายทั้งเป็นจากสังคมจากประเทศชาติดังนั้นดิฉันจะต้องต่อสู้สุดฤทธิ์เลยนะคะในเรื่องนี้วันนี้ก็ได้เดินทางไป แจ้งความที่กองปราบนะคะว่าได้เกิดเรื่องราวอย่างนี้แล้วก็ได้มอบคลิปจากการที่ผู้ไม่หวังดีนะคะถ่ายจากเบื้องหลังผู้หญิงคนนั้นซึ่งเป็นที่น่าสังเกตค่ะว่าปกติแล้วคนถ่ายวิดีโอนี่มันต้องถ่ายครบหน้าตาทุกๆคนโดยเฉพาะยิ่งเวลาคนไหนพูดเนี่ยมันต้องไปถ่ายหน้าคนนั้นแต่ทำไมเขาถึงถ่ายทะลุช่องเพียงเพื่อจะให้เห็นภาพของเราเนี่ยถูกกดดันแล้วก็ถูกด่ากระหน่ำด่าและซ้ำซากด้วยคำพูดว่าด่าพระเจ้าอยู่หัวทำไมด่าพระเจ้าอยู่หัวทำไมเนี่ยเป็นการลงโทษเราเพื่อที่จะให้สังคมพิพากษาแบบผิดๆโดยไม่รู้จริงแล้วก็คนคนนี้เนี่ยทำแบบนี้เนี่ยนะคะเราจึง เอามาวิเคราะห์จากคลิปนะคะ พี่น้องที่ได้ดูคลิปลองกลับไปดูกรอไปดูใหม่นะคะว่าพี่ดาเองก็อยู่ไม่ไกลจากเขา โดยเฉพาะยิ่งผู้ช่วยยืนอยู่ติดตัวเขาเลยนะคะ แต่เสียงเราค่อยมาก แต่เสียงผู้หญิงคนนี้แผดดังที่นี่ แต่ในขณะเดียวกันมันแผดดังเข้าไปจนกระทั่งดูในคลิปเนี่ยมันชัดเจนในสิ่งที่เขากล่าวหาเรา เพราะฉะนั้นก็อยากจะวิเคราะห์ว่าเป็นขบวนการ และผู้หญิงคนนี้ใส่ไวเลสค่ะ พี่น้องคะทีนี้วันนี้เมื่อเราไปมอบไป
อ่า
แจ้งความนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยขอให้พามาถึงที่สถานที่ค่ะว่าสถานที่อยู่ตรงไหนเขายืนยัง ค่ะก็ต้องขอขอบคุณทุกๆ
โอเคครับ
ค่ะ
เว็บไซต์นะคะ
อ่า นะครับ
ที่ได้กรุณา
ค่ะ
นี่ฮะก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่สยามพารากอนนะซึ่งเรา 3คนก็อยู่ในเหตุการณ์
ใช่ใช่ ค่ะ
คือในเว็บไซต์นะครับเขาบอกว่าพี่ดานี่แจ้งความข้อหาหมิ่นประมาทและละเมิดสิทธิส่วนบุคคล
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับคือเขาให้รายละเอียดว่ากองบรรณาธิการข่าวที่เดินทางไปยังสยามพารากอนนี่นะครับที่ร้านอาหารที่เกิดเหตุ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพื่อสอบถามร้านอาหารนี้อยู่ชั้น4นะครับเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงแต่เจ้าของร้านปัดที่จะตอบคำถามสื่อมวลชน
ค่ะ ค่ะ
และขอร้องไม่ให้ถ่ายรูปร้านอาหารขณะที่มีกระแสข่าวตลอดวันนี้ว่า
ค่ะ ค่ะ
หากทางศูนย์การค้าสยามพารากอนให้ภาพวงจรปิดหญิงผู้ต้องหาในคดีดังกล่าวนี้แก่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นกลุ่มพันธมิตรจะดำเนินมาตรการยกเลิกการอุดหนุนสินค้าของศูนย์การค้าสยามพารากอนต่อไป
ค่ะ อื มขนาดนั้นเลยนะคะ
คือเขาขู่เลยนะครับ
อืม
ว่าถ้าสยามพารากอนเนี่ยให้วงจรปิดนี่คลิปวงจรปิดนี้แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
โอ้เหรอ
กลุ่มพันธมิตรเขาจะบอยคอตเขาจะไม่เข้าไป
อืม
อ๋อถ้า
สยามพารากอน
โอ้เหรอ
ไม่เข้าดิฉันก็ว่าสยามพารากอนไม่จนนะคุณ
โอ้ อาจจะเจ๊งนะเขาไม่เข้าตั้ง200คนนะ
แล้วคุณคิดว่าคนเสื้อแดงไม่มีเหรอคะที่ร่ำรวยนะคะ
โอ้ยไม่เจ๊งค่ะดิฉันว่าฮะ ใช่
เออนะ
ดิฉันก็ขับเบนซ์ไปค่ะขอโทษค่ะ
โอ้โห
อ่า
คุณเดี๋ยวก็เลยขอสปอนเซอร์ไม่ได้เหรอ
ดิฉัน ดิฉันอาจจะเป็นรากหญ้าแต่เผอิญว่าก็มีปัญญาซื้ออยู่ตอนที่นายกทักษิณท่านเป็นนายก
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้กำลังจะขายแต่เผอิญไม่มีใครซื้อ
<laughs> ครับ ก็ตะกี้
อ่ะอย่างนี้ขอฝาก
ครับ
ห้างสยามพารากอนนิดนึง
ครับ
ค่ะ
ว่า หวังว่าท่านคงจะให้ความร่วมมือแล้วก็อย่าให้ใครนินทาหรือว่าได้ว่าสิ่งที่เขาร่ำลือกันว่าที่คนนินทากันว่าห้างสยามพารากอนเป็นเสื้อเหลืองจริงหรือเปล่า
ครับ
ท่านอย่าทำให้คนเขาคิดหรือว่าอันนี้มันเป็นจริงโดยที่ท่านอาจจะยังไงก็แล้วแต่ที่ทำให้คนเขาคิดได้ว่าคุณเป็นเสื้อเหลืองเพราะฉะนั้นขอความร่วมมือว่าขอให้สยามพารากอนให้ความร่วมมือให้ภาพผู้หญิงคนนี้ที่อยู่ในกล้องวงจรปิดให้ความร่วมมือกับตำรวจด้วย
ครับ ครับ
นะคะจะได้ลบคำครหา
ครับ
ที่ว่าท่านเป็นเอ๊ะเป็นห้างนี้เป็นห้างเป็นเหลืองเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
จะได้ลบคำครหาก็ขอฝากไว้ด้วย
ก็ยังไงก็ต้องเจ้าหน้าที่ตำรวจท้อง
นะคะ
ครับและ
ที่ ต้องให้ความร่วมมือต้องมีความสามารถเฉพาะที่ต้องเอามาให้ได้
ค่ะ
ฮะ
อืม
เพราะมันถึงจะเป็นธรรมกับคนเสื้อแดงมั่งคนเสื้อแดงเป็นนักต่อสู้ไม่ใช่นักล้มเจ้าเหมือนที่คุณถูกกล่าวหาพวกดิฉันหรือว่า
ค่ะ ค่ะ ก็ ค่ะ
ผู้ร่วมขบวนการคนเสื้อแดงมีแต่คนดีนะคะ
อืม
มีจิตใจเมตตาอยู่ดีๆไปถูกกล่าวหากลางห้างดังและชี้บอกว่าคุณนี่ล้มเจ้า
ค่ะ ค่ะ
คุณกลับมาประเทศไทยทำไม ประเทศไทยเป็นแผ่นดินเกิด ขอความกรุณาหรือความ
ค่ะ
อนุเคราะห์จากสน.พื้นที่
ค่ะ
ให้ความร่วมมือไปขอกล้องวงจรปิดหรือภาพผู้หญิงคนนี้ แค่นั้นเลยค่ะ
ค่ะ
เรื่องทั้งเรื่องประชาชนจะยอมรับว่าพวกคุณเป็นกลาง
คือและเพื่อเป็นการไม่ได้กล่าวลอยๆนะครับ
ค่ะ อืม
ใช่
ว่าเขามีกระแสข่าวว่าออกมาจะแบนห้างพารากอน
ค่ะ
อืม
ก็เราก็เลยไปค้นหาในเว็บไซต์
ค่ะ
มันมีจริงๆด้วยในแฟ้มภาพที่3นะครับภาพแรกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือมันเป็นเว็บไซต์ของคนที่ใช้ชื่อว่า คนละหมัดเดอะซีรีส์
โอ้ยตายมีเดอะซีรีส์ด้วยเหรอคุณ
นะ แทบ จะเป็นวันเวลาเดียวกันเลยนะครับ
ค่ะ อืม
ดิฉันว่ายืนอยู่ตรงนั้นแน่ๆเลย
ที่พี่ดาไปที่เกิดเหตุปุ๊บเขารีบโพสต์ลงไปเลย
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
บอกเขาบอกขอแจ้งข่าวความคืบหน้า
ค่ะค่ะ
กรณีสาวกล้าด่าดารุณีกลางห้างพารากอน
อ๋อนี่เรียกฉับสาวกล้าเลยเหรอ
เขายกย่องไอ้คนที่ไปด่าเนี่ยบอกว่าเป็นสาวกล้านะครับคือ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยเขาบอกว่าเจ๊ดารุณี
ค่ะ
ร้อนดิ้นเข้าพบเจ้าของห้างพารากอน
ค่ะ
อืม
กดดันขอภาพวงจรปิดในหน้า
อืม
ของผู้หญิงใจกล้าเห็นไหมจะฟ้องหมิ่นประมาทกับกองปราบชัดเจนย้ำจะเอาผิดกับบุคคลที่คุกคามตนจนถึงที่สุด
อืม
แล้วเนี่ยเขาบอกว่าถ้าห้างพารากอนยอมให้ภาพจริงแบบนี้ผมขอแบนห้างพารากอนครับ
ไม่คุณ
อืม
นี่
นี่เขาโพสต์ผิดนะคำพูด
ไม่
ค่ะ
หนึ่งเขาคุณหมัดเนี่ย
ค่ะ ค่ะว่าอะไรคะ
โพสต์ผิดนะคำพูดหนึ่งบอกว่าพี่ดาเนี่ยไปพบเจ้าของห้างดังพารากอนไม่จริงค่ะขอแก้ข่าวนะคะ
ครับเพราะเรา
ค่ะ
ไม่
ก็อยู่ด้วยนะ
เพราะเราก็อยู่ด้วยคุณเอาข้อมูลผิดที่คุณโกหกต่อแหลต่อหน้าสื่อเลยดิฉันยืนอยู่ตรงนั้นเช็คได้ต่อหน้าเลยว่าผิด
อันนี้ก็เช็คได้แล้ว ว่าผิด
พี่ดาไม่ได้ไปกดดันอะไรเลย
คือ ไม่เลยคือแต่งตัวสวยๆไปแล้วก็มีความสุขเพียงแต่ไปกับเจ้าหน้าที่เพื่อจะไปบอกว่าที่นี่สถานที่เกิดเหตุจริง
ไม่เลย
ค่ะ
คุณเอาข้อมูลเท็จมาแจ้งประชาชนแสดงว่าคุณหมัดนี่ตอแหล
ค่ะ
ไม่ก็คือคุณบอกว่าคนบ้าที่ไปตะโกนด่าคนกลางห้างเนี่ยเขาเป็นสาวกล้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อเหรอแสดงอ๋
ไอ้ชื่นชมนี่แสดงว่าคุณก็
อชื่นชมคนบ้า
ชื่นชมคนบ้าก็คงต้องไม่ต่าง
อืม
แสดงว่าภรรยาที่บ้านเนี่ยนะ
กัน ไม่แต่ผมอยาก
ต้องด่าจัดๆนะเนี่ย
ให้สังเกตนิดนึง
ค่ะ
คนในโซเชียลเน็ตเวิร์กเขาให้ข้อสังเกตนะครับคุณสังเกตคนที่โพสต์ลงมานะครับชื่อ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คนละหมัดเดอะซีรีส์
อ่า
อ่า
แล้วไปดูอีกภาพหนึ่งนะครับ
ค่ะ
คนที่โพสต์คลิปแรกที่เกิดเรื่อง
อืม
ค่ะ
ก็ชื่อเดียวกันนี้
อ๋
ค่ะ
ว่าคือชื่อคนละหมัดเดอะ
อ
โอ้โห
ซีรีส์
คุณวินัย
คนเดียวกับที่ถ่ายหรือเปล่
เขา
คนเดียวกับที่
า
ก็
อ่
ถ่ายหรือเปล่
เลยตั้ง
า
า
คำถามว่าไม่รู้
อ่
ค่ะ
ว่าคนถ่ายคลิปกับเจ้าของเพจล่าสุดเนี่ย
า
อันเดียวกัน
มีสิทธิ์แล้ว
เป็นคนเดียวกันและเป็นพวกเดียวกันด้วย
แต่ดิฉัน
อ่
หรือเปล่า
สงสัยคนหนึ่งนะคุณพิษคุณวินัยเมื่อวานนี้ที่เรายืนอยู่คุยกับคุณดาอยู่
า ค่ะ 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 ค่ะ
พอปรากฏว่ามีชายฉกรรจ์คนหนึ่งเล่าร่าง
อืม
คือเขาถ่าย
ค่ะ
เอาภาพออกไปเลยฮะ
ภาพเราทั้งสามคนไว้เลย
ครับ
ค่ะค่ะค่ะ
แต่ถ้าเขาโพสต์ลงวันไหนดิฉันจะชี้ตัวเลยว่าเป็นผู้ชายคนนี้แหละ
คนละหมัดเดอะซีรีส์
อืม
ค่ะ
ครับ
อาจจะมีซีรีส์ต่อไป
อ่า
เพราะ
แล้วก็อาจจะต้องไปที่ศาลหรือว่าไปเจอกับพี่ดาเพราะว่าถ้าคุณเป็นคนถ่ายคลิปนี้คุณก็จะต้องโดนด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวผมจะเอาหลัก
ใช่
อ่า
ฐานนี้ไปให้พี่ดา
ใช่
นะเพราะว่าในหลักฐานชิ้นนี้ตะกี้มันมีคำกล่าวหาของเขาด้วยแล้วพี่ดาเขาจะกลับไปโพสต์ดูว่ายังอยู่ไหมเขาจะเก็บไว้แล้วตกลงว่าลบหมดเลยคำด่าทั้งหลายอ่ะ
ค่ะ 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 อืม อ๋อไม่แน่จริงนี่
แล้วเหลือแต่แค่ชื่อคนโพสต์
อ่ะ
ไม่คุณ
แค่นั้น
แสดงว่าดีแต่พูดไง
วินัย เขาดีแต่พูดไงเพราะ
อืม
แต่ผมมีไงเดี๋ยว
ว่า
ค่ะ
จะเอาไปให้พี่ดา
แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าพวกเรารอแค่1อาทิตย์แค่นั้นเองละค่ะคงเห็น
อ่า
ค่ะ
โฉมหน้าอีนางมารร้ายตัวนี้นะคะพร้อมกับสลิ่มที่ดิ้นพลาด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 มาน้องเขาบอกพักเบรก
ครับ โอเค
อืม
โฆษณาสักครู่ค่ะเดี๋ยวกลับมาใหม่
ค่ะค่ะ
ครับสักครู่ครับ
ค่ะก็สำหรับแฟนรายการเราก็ได้ติดตาม
ยัง
โอ้โหอบอุ่น
มาแต่ยังไม่ครบ
รักการอบอุ่นยังไม่ครบขาดคุณครูจี
แต่ยังไม่ครบค่ะ
อ๋อบาง
นูน
ค่ะ
ท่านก็
พี่ตะกรุด
อ่ะ
ทำงาน
แดงเอ้ยตะกรุดดีใช่ไหมคะ
ใช่ตะกรุดแดงนั่นแหละ
แดงนั่นแหละ
อ๋อตะกรุดแดงหรือตะกรุดดีขอโทษที
ค่ะ ก็คือส่วนใหญ่จะเป็น SMS มาให้กำลังใจเราว่า
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
คุณหมิวบอกว่าไม่ว่าเวลาไหนเมื่อไหร่ที่ไหนจะตามไป
อ
จะตามมาดูรายืการเรานะคะ
ม รักกันเนาะเอ่ยเนาะ
อืมแล้วพี่ไฟแดงบอกว่า
อืม
ผู้หญิงพลเมืองร้ายอย่างที่มาด่าพี่ดาเนี่ยเขาเรียกว่าหยำฉา
อ่า หยำชา
อ๋อเหรอเลย
เอาไปว่าอะไรอะคะ
เออหยำชามันเป็นอาหารหรือเปล่า
เออ ค่ะ
นะไม่รู้เหมือน
ดิฉันได้ยินแต่ผัดฉา
ผม
แล้วก็ขอต้อนรับสู่ตาสว่างสู่เวลาใหม่พี่แดงปชตนะคะพี่แดงบรก็บอกว่าขอต้อนรับเวลาใหม่จุใจ5วัน
อืมดีครับ
ค่ะ แล้วก็มีคุณหมิวบอกว่าพวกที่ดึงฟ้าต่ำก็พวกสลิ่มนี่แหละ
แล้วมีหลายท่านนะบอกที่เราทำเวลาเที่ยงถึงบ่ายเนี่ยเป็นเวลาดี
ตลอด ค่ะ ค่ะ พี่เกบอกว่าเป็นเวลาดีเป็นเดือนธรรมะ
เออแล้วเป็นเลิกดีด้วยขอให้เรตติ้งกระฉูดกระฉูดอะไรนั่นนะฮะ
อืมค่ะ ค่ะแล้วก็พี่แดงบรนี่คงติดตามเราตลอดเพราะว่าเกษียณแล้ว
อ่ามีเวลาเลยนะ
ค่ะ
ครับ
ยังไงก็ขอขอบคุณด้วยเอาเป็นว่าวันนี้เราจะไปแบบจรวดเลยดีกว่านะ
ครับ ครับแล้วท่านที่ส่งภาพมาวันนี้นะครับ
ค่ะ อืม
MMS มาเดี๋ยวผมจะส่ง
ค่ะ
ภาพขึ้นภาพทุกท่านเลยที่ส่ง MMS ขึ้นสู่หน้าจอพรุ่งนี้แบบเต็มๆเลยตามธรรมเนียมของเราเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ เพราะว่าวันนี้อาจจะเวลาไม่เยอะมากค่ะ
ครับ ครับ มีคนถามมาล่าสุดเลยแฉกระจายหายไปไหนจ๊ะบอกอีกทีสิ
ค่ะ แฉกระจายไปอยู่เสาร์อาทิตย์4 โมงเย็นค่ะ
ครับ
ติดตามไปด้วยนะคะค่ะ
ครับแล้วมีตัวอีนางคน เห่าอุนดามันเมายาหรือเปล่าพี่แดงบางปลานะครับ
อ่า
โอ้นี่แสดงว่าพี่แดงบางปลานี่ดูเป็นนะคะดูท่าทางท่อนซุงและลีลาของหล่อนเนี่ย
ก็คือ ค่ะ อืม <laughs>
เดาได้เลยอ่ะเดาได้แม่นมากเลยเนี่ย
เออ
จริงๆพวกนี้เขาเป็นขบวนการค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เขาเป็นขบวนการเพราะว่าพี่ดาโดนด่าอย่างเงี้ยที่อเมริกาแล้วก็มาเจอที่ประเทศไทยแสดงว่ามันต้องเป็นขบวนการแน่นอน
ค่ะ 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 ขบวนการเดียวกัน
แล้วก็ใช้ข้ออ้างคำเดียวกันเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มึงด่าในหลวงทำไม
ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีเหตุผลอะไรเลย
ก็เพื่อจะโยนบาปให้กับคนเสื้อแดง
ครับเพราะเขาไม่รู้เนื้อหาอย่างอื่นไงเขาก็โยนไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะใช่ใช่
จำกันมาพูดต่อๆกัน
เป็นการทำลายล้างคู่ต่อสู้ที่
ครับ
ไม่มีใครกล้าที่จะเหมือนกับว่าออกมาแสดงความคิดเห็นมาก
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วคุณ NT บอกว่าการดูหมิ่นกล่าวหาโดยไร้ข้อมูลอย่านิ่งเฉยต้องแก้ไข
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช
แล้วเราก็เห็นด้วยกับพี่ดาที่ต้องไปแจ้งความ
่ เขาบอกแล้วไงคุณวินัยหนึ่งอาทิตย์อ่ะ
ให้เป็นกรณีตัวอย่าง 1 อาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์ต้องหาผู้ต้องหาต้องได้ตัวด้วยแล้วต้องหาให้ได้ด้วยอ๋อจริงนะคุณเพราะว่ามันเป็นข้อหาค่าเทียบกับผู้ก่อการร้ายเลยนะ
ต้องได้ตัว แต่ ไอ้พวก อ้าวก็ไอ้พวกปิดสนามบินยังหาไม่ได้เลย
อ่ะ อ่ะ ก็ไม่เป็นไรถึงจะใส่หมวกกันเอาคุณจำได้ไหมคดีปล้นธนาคารน่ะใส่หมวกกันน็อก
ก็คุณดูดิ ครับ
ยังจับได้เลย
ยังจับได้ผู้หญิงคนนี้ต้องมีภาพขนาดนี้ยังจับไม่ได้นี่ตำรวจไทยนี่
ไม่คือ
ขอร้องเถอะ
ค่ะ
ถ้าเป็นกรณีที่ไม่เป็นคดีการเมืองอ่ะส่วนใหญ่จะจับได้แต่
ค่ะ
ค่ะ
พอมีคดีเป็นการเมืองปุ๊บรู้สึกอะไรมันยากเย็นเหลือเกินนะ
นี่พี่ดาไม่ใช่นักการเมืองนะคุณ
ค่ะ
แต่ว่าคน
อืม
แต่เผอิญมันเป็นการต่อสู้
ฝ่ายตรงข้ามไง
อ๋อเหรอ
เขาต้องการดิสเครดิตฝ่ายประชาธิปไตย
อืมได้
อืม
นะครับ
ได้
โอเคเดี๋ยวเราแวะไปข่าวอื่นบ้างข่าวนี้เป็นข่าวเรื่องการเมืองจริงๆเลย
อืม ค่ะ
นะครับก็คือในกรณีที่นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์บางท่านยังไม่รู้จักหน้าเลย
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
ขอภาพที่7ด้วยนะครับ
ค่ะ
นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ประธานวิปฝ่ายค้าน
ค่ะ
และก็เป็นรองประธานรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ด้วยนะครับขอภาพเนี่ยฮะจะได้จำหน้ากันไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
โพสต์ใน Facebook นะครับว่าวิจารณ์เกี่ยวกับนโยบาย30 บาทรักษาทุกโรค
ค่ะ
ของ
ของท่านนายก
พรรคเพื่อไทยเนี่ย
รัฐบาล
เพื่อไทยอืม
นะครับ เขาวิจารณ์ออกมาบอกว่ามี3ประการด้วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
1เป็นการย้อนยุคเพราะปัจจุบันมาถึงยุครักษาฟรีกันหมดแล้วคุณยังมาเก็บ30
ค่ะค่ะ
บาทรักษาทุกโรคเนี่ย
ค่ะ
เอาพอใจจ่ายอ่ะ
ที่ เขาวิจารณ์นะ
อืมค่ะค่ะ
อ๋อพอใจจ่ายอ่ะ
จะให้ผมบอกทั้ง3ข้อก่อนเลยไหม
เอาบอกไปให้หมดเลยค่ะค่ะ
เขาบอกว่า1นะเป็นการย้อนยุคเพราะปัจจุบันนี้เขาเป็นยุครักษาฟรีหมดแล้ว
อืมค่ะ ค่ะ
ค่ะ
2การเก็บ30 บาทตามสมัครใจ มีแต่จะสร้างความยุ่งยากให้เจ้าหน้าที่
ค่ะ
ต้องมานั่งถามเสียความรู้สึก
ค่ะ
เพิ่มขึ้นตอนต้องรับเงินบันทึกรายได้ออกใบเสร็จสู้เขาเอาเวลาไปพัฒนา
ค่ะ
ให้การบริการจะเป็นประโยชน์มากกว่า
อ๋อ
อืม
นี่คือข้อ 2
ดิฉันนึกถึงคำพูดคุณจุรินทร์เนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
สงสัยต้องไปนอนอยู่ข้างโรงพยาบาลตามเตียงเตียงอ่ะคุณพิษสมัย
ตัดภาพออกไปเลยฮะ
ค่ะค่ะ
ก่อนดิฉันเด็กๆเนี่ย
อืมค่ะ
ต้องไปรอ
ค่ะ
รอแบบ
ครับ
ต้องนอนข้างไม่มีเอาเสื่อไปปูนอนรอหมออ่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
อ๋อ
แล้วข้อที่3นะครับอีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายที่เขาวิจารณ์
ค่ะค่ะ
นโยบาย30 บาทนะครับเขาบอกว่าโรงพยาบาลหลายแห่งก็ประกาศแล้วหากไม่เป็นการบังคับเขาก็จะไม่ไปร่วมโครงการเพราะยุ่งยากโดยใช่เหตุ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
อันเนี้ยข้อนี้ผมงงว่า
อืม
โรงพยาบาลเขายังไม่เดือดร้อนเลยแล้วคุณไปเดือดร้อน
แต่ ไม่โรงพยาบาลไม่เห็นเดือดร้อนอะไรเลยเขาก็มีคลินิกพิเศษของเขาที่
ใคร
ค่ะ
คนมีตังค์พอจะจ่ายนะคะคุณจุรินทร์ขา
ไม่เพราะว่าเขาไม่ได้บังคับเป็นการสมัครใจ
ใช่
ค่ะ
โรงพยาบาลไหนชอบโครงการนี้ก็
ค่ะ
ใช่ก็เข้า
เข้าร่วม
ค่ะ
ร่วม
ใครไม่สมัครใจก็ไม่ต้องเข้าร่วมเขาก็ไม่ได้เดือดร้อน
อืม
แล้วเขาก็ทำมาแล้วไงคุณ
ค่ะ
แต่นายจุรินทร์นี่ไปเดือดร้อนแทนเขา
วินัยค่ะ ค่ะมัน
ค่ะ
นะ
ก็ยังมีคลินิกพิเศษตามโรงพยาบาลน่ะตามโรงพยาบาลภาครัฐอ่ะ
อืมหมดแล้วเหรอคะ
ครับก็ 3ข้อที่เขาวิจารณ์มา
มันยังมีตอน 4 โมงอ่ะ ค่ะ
แล้วมีรายได้หรือยังคะที่บอกไป
อ๋อเขาบอกว่าและเงินที่เก็บได้แต่ละปีไอ้30
อืม ค่ะ
บาทรักษาทุกโรคเนี่ย
อืมค่ะ
มันประมาณแค่1,000 ล้านบาท
อ๋อเหรอ
อืมอืม
เมื่อเทียบกับงบรักษาฟรีที่รัฐจัดให้อยู่แล้วอ่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
ปีละกว่าแสนล้านซึ่งถือว่าน้อยมากไม่ถึง
อ่า
1% เลยไอ้พันล้านกับแสนล้านเนี่ย
อืม อืมค่ะ
มันก็แค่ 1% เองเมื่อเทียบกับความยุ่งยากทางปฏิบัติถือว่าไม่คุ้มเสีย
ก็ถือว่าไม่คุ้ม
ได้ไม่คุ้มเสีย
เรียกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยมาทำไอ้30
ครับ
บาทรักษาทุกโรคต่อจากยุคนายกทักษิณเพราะว่าต้องการจะแก้บน
ครับ
อ๋อเหรอ
หรือว่าต้องการจะเอาใจประชาชนที่ได้หาเสียงไว้แต่จริงๆแล้วไอ้เงินพันล้านที่ได้เนี่ยกลับไม่ได้เลยล่ะ
อ๋อ อือฮึ
อ่า
เป็นว่าเราจะเอาอันไหน
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขาถนัดจะเสียเงินเสียแต่เงินขนาดช่างไข่ยังต้องเสียเงินให้คนอื่นคิดเลย
อืม ใช่
คุณคิดดูสิเขามีปัญญาคิดไหม
ครับ
แล้วดิฉันไม่ทราบว่าไอ โครงการต้นกล้าได้สักตัวไหมไอ้ไม่ใช่ขอโทษ <laughs> มันได้ต้นกล้าสักต้นไหมล่ะคะ
อ๋อคุณไม่สามารถตรวจสอบได้และก็มีโครง
ต้นกล้าอาชีพ หรือว่าแคระแกรนหรือว่าเป็นอะไรไปหมดแล้วคะอืม
เขาเป็นแกนไปหมดแล้วแล้วก็มีโครงการไทยเข้มแข็งก็เป็นแกนหรือเป็นนะ
ค่ะ เป็นไงคะไทยเข้มแข็งหรือไทยอ่อนแอคะ
อาไทย อ่อนแอค่ะแล้วก็จำน้ำพริกละลายแม่น้ำไปเลยโดยปริยาย
อืม ค่ะค่ะ
เดี๋ยว
เพราะว่า
ค่ะค่ะค่ะ
โครงการของเขานี่ก็คือหนึ่งเคารพธงชาติ
ค่ะ อืม
ครับ
เวลา
ตอนเย็น
โอ้โหดังมากเลยอันนี้
ตอนเย็น ดังมากเลยและงบประมาณนี่เท่าไหร่
<laughs> ค่ะ อืม
เท่าไหร่แล้ว 6,000 ล้านหรือเปล่านั่นอ่ะ
อ้าวใช่แล้วข้อ
อืม
ต่อเดือน
ที่สองคุณ
ค่ะ
ค่ะช่างไข่นี่ก็งบประมาณของเขาทั้งนั้น
อืม
คือสิ่งที่เขาทำนี่คือเรื่อง
เขาถนัดเสียเงิน
ใช่เสียแต่เงินหาเงินไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วเสาธงชาติต้นละ
อ่า
เปลี่ยนใหม่ค่ะ
500,000 ต้นละ500,000 น่ะ
อ๋อเปลี่ยนใหม่
ใช่เขา
สมัย
เหรอ
เปลี่ยนมีนโยบายเปลี่ยนเสาธงชาติด้วยคุณรู้บ้างไหม
ค่ะ
เออต้นละ500,000 น่ะ
ใช่
แล้วตู้น้ำก็500,000ใช่ไหม
ใช่
ที่เอาไป
ไอ้
ปรากฏ
แจกตาม
พลังแสง
ว่า
ชุมชน
อาทิตย์
พอเอาไปแจกใช่ป่ะไฟดูดเด็ก
อ่า ค่ะ โอ้ยตาย้อีก
โอ ตายอีกยังเป็นข่าว
อืม
อ่า
เลยคุณ
แล้วอันนี้นะที่เขาบอกว่ารักษาฟรีนะเท่าที่
ค่ะ
ครับ
ดิฉันได้ข่าวมาคือคนก็พูดว่าถ้าเกิดว่าอาการหนักจะเข้าโรงพยาบาลเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องไปทำเรื่องร้องเรียนนะให้สาธารณสุขอะ
ค่ะ ค่ะ
ออกใบก่อนออกใบ
ค่ะ
อ๋อ
ส่งตัว
ต้องออกใบส่งตัว
ก็พอดีก็เดสมอลเล่ก่อน
ตายดิกลาง
พอดีฉันถึง
ก็
ทาง
บอกว่าก็นอนรอไงเอาเสื่อ
ตายซะก่อนไง อ่าค่ะ
นอน
อืม
บ้านคอยเอิ้นเอานอนบ่ทาแล้วก็บ่
คือที่
ค่ะ
มาจักเถื่อ
ค่ะ
และที่สำคัญเลยคือ30 บาทเนี่ยแลกกับความมีศักดิ์ศรีเวลาไปใช้บริการ
ค่ะ อืม ค่ะ
ยังเสียตังค์นะ
ถือว่า เราเสียตังค์
ค่ะ อืม
เราไม่ได้เป็นคนไข้อนาถา
ค่ะ
เราไม่ได้ต้องการถุงยังชีพ
แต่
อืมค่ะ
คุณวินัย
นะ
ค่ะ
เราต้องการทำมาหากินได้
แต่ก็ฮะแต่ว่าแต่ก็มีส่วนคิดอีกแหละแต่ทางรัฐบาลหรือว่าทางนโยบายต่างๆนี้เขาก็ทำออกมาให้แล้วไงคุณพีทว่า
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ท่านใดที่มีแรงพอจะเสียก็ให้ไปคลินิกพิเศษ
ค่ะค่ะ ค่ะ
อืม
คือเริ่ม 4 โมงทุกโรงพยาบาลรัฐภาคของภาครัฐเขามีอยู่แล้วเราก็ไปดำเนินการของเราเองเพราะเรารู้ว่าเราว่างเวลาไหน
อืม ค่ะ ค่ะ
คือโครงการ30
ค่ะ
บาทนี่เขาให้ก็ให้คนคือใครใช้สิทธิ์ได้ทุกคนแต่ถ้าคนไม่ใช้ก็ไปตอนเย็นดีคะคลินิกพิเศษมีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็คุณพิษมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับถ้ายัง
ก็ขอยืนยันว่า
ค่ะ
พรรคประชาธิปัตย์นี่ช่างดีแต่พูดทุกคนเลยแล้วก็หาเงินไม่เป็นค่ะเสียแต่เงินแล้วก็อีกอย่างหนึ่งลอกนโยบายชาวบ้านมาตลอดเวค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ เอ๊ะค่ะคุณพีทมีข่าวดิฉันนึกได้
คิดอะไรไม่เป็นแล้วยังมีหน้ามาวิจารณ์
มีข่าวร้อนด้วยนะวันนี้ฝุ่นตลบเลย DSI
นโยบายชาวบ้านเขานะ ค่ะ อืม
จะแถลงข่าว
เรื่อง
บ่ายโมงเรื่อง 98ศพวันนี้
เรื่องอะไรคะ อุ้ย
อ๋อ อ้าว
เลย
คืบหน้าเหรอ
คุณไปบอกเขาเดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนช่องเลย <laughs> ทันที
อ๋อไม่
<laughs>
เปลี่ยนค่ะยังไม่ถึงบ่าย
บ่ายโมง
อ่
โมงเลยคุณ
อันนี้เขาต้องไป
าค่ะค่ะ
แหม
รออ่ะตะกี้จบแล้วใช่ไหมครับคุณจุลินทร์
อืม ค่ะ พอแล้วล่ะขี้เกียจด่าพรรคนี้แล้วเบื่อค่ะ
ไม่ มันไม่ได้มีแค่คนเดียวนะ
อืม เอาเหรอ
ก็มีคนต่อไปนายชวนนท์อีก
อ่ะอ่ะ อ่ะเอาค่ะเอาค่ะ
อันนี้เงียบไปนานแล้วนะ
อืมปลาบูหน้ายับนะคะอ่าค่ะ
มันยังออกมาอีก ขอภาพที่8ครับ นะครับนายชวนนท์นะครับออกมาเรียกร้องให้ท่านทักษิณน่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ปลดนายกยิ่งลักษณ์อ้างว่าเพื่อไม่ให้เป็นการสร้างบาปกรรมให้กับ
ค่ะ
โอ้ยแรงนะ
ประเทศ
อืม
ยะ
บอกเป็น1ปีที่ผ่านมาเป็นเพียงการสร้างภาพแต่ไม่ได้สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนได้เลย
อืม
รวมถึงไม่สามารถอธิบายการกู้เงิน 3.5 แสนล้านบาทนำไปใช้อย่างไร
อืม
รวมถึงการสร้างภาพเพื่อกีดกันการตรวจสอบการทำงานของฝ่ายค้านจากกรณี
ค่ะ
ว5 Four Seasons
อืม
คือไปใส่ร้ายเขาอีกนะบอกว่าโอ้คือทำเป็นว่า
อืม
มาใส่มาว่าประชาธิปัตย์เพื่อเบี่ยงเบนไม่ให้คนสนใจวอลซีซั่นอะไรนั่นน่ะ
อืม
อ๋อแล้ววอซีซั่นอะไร
อ๋อ
ก็
ผิดวอห้าอะไร
ซึ่งศาลเขาก็
เปล่า
ผิดอะไร
บอกมาแล้ว
ศาลเขาก็บอกแล้วไม่มีอะไรทำ
ก็โดนฟ้องไง
นี่เขายัง
ก็โดนฟ้อง
อ๋อไปโอ้วันนั้นนี่ฉันเห็นไปกับนางมาริกาน่ะ
โดนฟ้องอยู่เลย
ค่ะ
ไปที่ศาลน่ะ
อืม
เขาโดนฟ้องและหาว่าเขาไปเบี่ยงเบนประเด็นว่าจะได้เขาไม่ต้องไปตรวจสอบโครงการนโยบายต่างๆของรัฐบาลนำ
อืม อืมค่ะค่ะ
แรงนะยะ
ภาพออกไปเลยครับ
ค่ะค่ะ
อันนี้
ก็ที่คุณบอกว่า ผีเจาะปากมาพูดนะคะ
ครับ
พรรคนี้แหละค่ะ
คนนี้เลยนะ
แล้วก็คนนี้ด้วยแต่มีหลายคนเทพไทยก็ใช่แล้วก็คุณมัลลิกาก็ผี
ครับ ครับ สิริโชค สิริโชคนะ
พวกนี้เป็นผีเจาะปากมาพูดทั้งนั้นเลยค่ะเพราะว่าตามที่เขาพูดเห็นไหมคะแต่ละครั้งเนี่ยฟังแบบดูไม่ได้เลยสักคน
ค่ะ ค่ะ ฟังไม่ได้อะ แต่ถ้าจะฟังจริงๆก็คือฟังไว้เป็นข้อมูลไว้จัดการบริหาร
ฟังไม่ได้ ค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วพรรคนี้นะคะไม่ต้องรอให้เขายุบพรรคนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ควรจะลาออกไปได้แล้วแผ่นดินไทยจะได้สูงขึ้น
ไม่ต้องมีเลยประชาธิปัตย์ดิฉันว่าน่าจะดีไหมคุณ
แล้วแผ่นดินมันสูงขึ้นไหมคุณว่า
อ้าวสูงจริงเพราะว่าเท่าที่ดิฉันจำมาละจำได้มาเนี่ยนะเขาก็ไม่มีทำอะไรไม่ได้ดีสักอย่างหนึ่งเลยอ่ะ
เออ ค่ะ ค่ะ แล้วจริงๆแล้วเขาหาว่าให้ปลดนายกยิ่งลักษณ์เพื่อจะได้ไม่สร้างบาปกรรมให้ประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วคนที่สร้างบาปกรรมให้กับประเทศไทยนะคะย้อนกลับไปดูใครที่สั่งสลายการชุมนุม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วมีคนตาย
วันนี้เดี๋ยวรู้แน่
แล้วมีคนตายตั้ง90กว่าศพบาดเจ็บอีกล่ะ
ค่ะ
ครับ
ตั้ง 2-3 พัน
ค่ะ
นั่นแหละคือคนที่สร้างเวรสร้างกรรมให้กับประเท่ศ
ค่ะ ใช
อืม
สร้างเวรสร้างกรรมในประเทศไม่พอนะคะต่างชาติเขามองเห็น
ค่ะ ค่ะ
ทหารออกมายิงคนกลางเมืองเนี่ยก็เสียชื่ออีก
ค่ะ ค่ะ
สร้างเวรสร้างกรรมไหมล่ะคะ
ค่ะ
ครับ
เนี่ยเขาเรียกว่าสร้างเวรจริงๆพรรค่เนี้ยลาออกไปได้แล้วทั้งพรรคเลยแล้วลงนรกไปด้วย
ใช เขาจะลาไหมล่ะคุณ แล้วเขาจะลาไหมอ่ะ
คิดว่าหน้าเขาหนาหรือบางคะ
เขาไม่ด่า หน้าเขาหนาค่ะใบมีดแถก็ยังไม่ออก
คือ คือ
อ่าค่ะ
เพราะว่าแถไปได้เรื่อยๆนะ
อืม
พรรคนี้จำเป็นต้องอยู่เพื่อเป็นเครื่องมือให้อำมาตย์นะยังไงก็ยุบ
อ๋อเหรอ
อ่าค่ะ
ไม่ได้นะ
ไม่จริงๆอมาตย์ก็จ้างคนดีๆได้นะดิฉันก็จ้างได้นะคะอมาตย์ค่ะ
ค่ะ
คน
แต่จะว่าไปอย่าลาออกเลยเพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์มีไว้แพ้เลือกตั้งค่ะ
ไม่มี
อ๋อ
<laughs> ตบมือให้เขาหน่อยเขาไม่แพ้เลือกตั้ง
ครับ ก็ก่อนจะหมดเวลาผมมีคำคมดีๆนะครับ
มีไว้แพ้ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ
จะ
อยากฝากเตือนสติทั้ง
อืม
ฝ่ายเขาแล้วก็ฝ่ายเราเผื่อเอาไปคิดเล่นๆนะครับภาพที่20ครับ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
นะครับภาพที่20ผมฟังแล้วก็แปลกดีเขาถ้าเขาว่าเราจริง
ค่ะ อืม
ก็ไม่ต้องไปโกรธเขาเพราะเรื่องมันจริง
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเขาว่าเราไม่จริง ก็ไม่ต้องไปโกรธเขาเพราะเรื่องมันไม่จริง เท่านี้ก็จบงง
ไม่ดิฉันว่าคนที่โพสต์นี่คือสมองอะไรไม่รู้
เอ้ยท่านพุทธทาส
ไม่
อ๋อเห
ภิกขุนะ
พระ
รอ
คุณอ้าว
เอา
โอ้ย
คุณดูให้ดี
อย่างนี้
ก็คุณไม่บอกดิฉันอ่ะ
ดิฉันขออภัย
อ้าวคุณก็ดูที่คำดิ
อ๋อขออภัย
ขออภัยนะคะคือคุณโหน่งอาจจะคิดว่าเป็นพวกสลิ่มคืออย่างนี้จะขออธิบายว่าที่พระท่านพูดเนี่ยคือท่านอยากให้ทุกคนไม่มีปัญหากับใครคืออยากจะให้ปลงให้นิ่งสงบนิ่ง
คือถ้าเขา คือถ้าเขาพูดเรื่องจริงอะนะ
สยบความเคลื่อนไหว
ไม่แต่ถ้า
แต่ขอโทษเถอะค่ะ
แต่ดิฉันว่าถ้านิ่งสงบเนี่ยมันก็คือว่าเรายอมรับอ่ะ
เอาเป็นว่าอันนี้คือเหตุผล
อันนี้ทางพระ
พระทางพระท่านสอนเอาเป็นว่าสำหรับปุถุชนคนธรรมดา
อ๋อ
ภาพออกไปเลย
อย่างเรา
ดิฉันมัวแต่เลงในจุรินทร์
ซึ่งชอบกินส้มตำปลาร้าก็ปากอาจจะมีกลิ่นปลาร้าติดมานะคะ <laughs> อยากจะขอบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเขาสิ่งที่พูดนั้นไม่เป็นความจริงถ้าเรานิ่งคนอื่นนะคะที่เขาเดินเดินอยู่หรือเขาได้ยินเขาคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงเพ่ราะฉะนั้นถ้าเราไม่ไปฟ้องหรือว่าไม่ไป
ใช
บอกให้ ขบวนการยุติธรรมทำงานและจับตัวผู้หญิงคนนี้ถามว่าคุณมีหลักฐานหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่
ครับ
ที่มา
ค่ะ
ใส่ร้ายเราเนี่ย
คือ
ก็เหมือนคุณพีทเหมือนฮะเหมือนสมัยนายกทักษิณนะเอาง่ายๆอ่ะมีคนไปเรียนท่านบอกว่าเนี่ยนะเขาจะเป็นปฏิวัติท่านนะท่านก็บอกอ๋อไม่เป็นไร
เราต้องทำความจริงให้มันปรากฏ ค่ะ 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 แล้วเป็นไง
อ่า
นิ่ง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 ตลอดจนผลมันออกมาคือท่านบอกว่าท่านน่ะทำดีอยู่แล้วพระเจ้าคุ้มครองอ่า
แต
ก็คือ
่
โอเค
พระเจ้าไม่สามารถคุ้มครองได้ในประเทศนี้เพราะว่ามันมีสิ่ง
ใช่ ชั่วร้าย
เช่น
ไม่
สลิม
อำมาตย์
อามาตย์อย่างเงี้ย
คือคนทำผิดถ้าไม่ได้รับการลงโทษบางทีเขาจะได้ใจเพราะฉะนั้น
ค่ะ ถูก
โอ้ยเบอร์ดิ
เราจะปล่อยเฉยก็ไม่ได้นะครับบางที
ค่ะ
แม่นแล้ว
ก่อนปิดรายการ ช่วยทักทาย SMS หน่อยครับ
ก็มีที่มาเพิ่มก็ขอบคุณคุณลุงเฉื่อยแล้วก็พี่
ค่ะ
ครับ
แดงสอง
ค่ะ
แล้วก็พี่เอ็นทีมีคุณแดงบางปลา
ค่ะ
ครับ
แล้วก็พี่ตาโตบอกว่าอยากรู้ว่าแฟน SMS รายการที่เราจัดเวลาเดิมอ่ะหลุดลอดตาข่ายมาได้สักกี่คน
ครับ เดี๋ยวผมต้องกลับไปดูนะแล้วค่อยค่อย
อ๋อ อ๋อเดี๋ยว
ค่ะ
รวบรวมสถิติ
บ่เป็นหยังหรอกพ่อแม่พี่น้องคะ
ค่ะ
SMS กะยังเหนียวแน่นคือเก่าแต่ว่าเดี๋ยวมื้ออื่นพี่วินัยเพิ่นสิเอามาบอกเลยค่ะว่า
ค่ะ
ยังรักกันแน่นหนาเหมือนเดิม พร้อมที่จะทั้งร่วมรบร่วมสู้ค่ะ
อ่า
ก็ดีใจอ่ะที่แฟนรายการบอกจะเวลาไหนก็ดูได้ทุกวัน
ค่ะค่ะ
ใช
เพราะส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นเกษียณแล้วทั้งนั้นเลยอ่ะไม่มีปัญหาเรื่องเวลา
อืม่ค่ะ อืมอืม ก็เอาเป็น
นะครับ
หรือไม่ก็เลี้ยงหลานอยู่
ว่า
ฮะ
บ้าน
ครับ
ขอบคุณทุกท่านเลยที่ติดตามเราไม่ว่าจะขึ้นเขาลงห้วยที่ไหน
ค่ะแล้วเนาะค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็พยายามที่จะดั้นด้นมาดูเรา
ค่ะ
ครับ
ไม่งั้นนอนไม่หลับนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นว่าขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมในวันนี้
ค่ะ
แล้วก็ SMS มาให้กำลังใจพร้อมทั้ง MMS ด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
พบกันพรุ่งนี้เที่ยงเหมือนเดิม
ครับ
วันนี้ 3 คนพร้อมทีมงานนะคะ
ค่ะ
ต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ